สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Map DayZ Mods นะฮะเป็นแบบพวกซอมบี้อะไรพวกนี้นะฮะ นี่ก็ไปโหลด mod มา นี่ผมใส่ skin Star ว้าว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 ถุย นี่ก็จะเป็น mod นะฮะ นี่ Hunting Knife นี่ Bandage เดี๋ยวนะ Bandage นี่มีไว้ทำอะไรเอ่ยอ๋อเขาเคลียร์ mod ไปหมดทุกอย่างเลย ผมไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอตัดคลิปกัน อ้าว ดูไปดูมานี่มันเวอร์ชัน1.4 เอ้ย 1.2.5 นี่หว่า ปะโถ โอเคนะ เราจะมาอ่านกัน ผู้สร้าง map นะ Creator of the Map อะไรเนี่ย Creadores do Mapa Brinao ลา Brinao Lai Moro Mao Back Doctor Skull Poppy 2222 2222ละทัสโซ BR แม็กคีไม่รู้ไบเตอร์ไบเตอร์ทเวลเกียน ใช่ป่าวะเกียน เกียนเอ็มแคนาเดียนเอ็นเอ็มอ๋อ จะเป็น normal กับ far ใช่ไหมเนี่ย normal กับ far โอเค ผมปรับเป็น far ก็แล้วกัน normal กับ far <coughs> normal กับ hard เอ้ยพึ่งแป๊บนึง normal กับ hard ผมเอา normal นี่ก็เลยกันนะฮะ โอเค นี่ก็ <coughs> enjoy the map กด ตรงนี้เหรอ กดอ่ะ เฮ้ย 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 สัก <coughs> ให้สู้กับซอมบี้มันเนี่ยนั่นไง เราจะไปไอ้นี่บัลลังก์ใช่ปะวะ <coughs> อันดับแรกก็ไปหาบ้านกันเลยนะ Name Earthal ชื่อผมนะ ซอมบี้108ชิบหายละโอ้โหโอ้โหนึกว่าอะไรเอาไม่มีเลือดเหรอครับอ๋อไม่มีอะไรอ๋ออันนี้ อ๋อไม่รู้ เฮ้ยจอร์ด ไปนู่น <coughs> ไปนู่นไปนู่น อะไรเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นเกม DayZ นะ เล่นแต่ WarZ โอ้โห ทำไมมันโอ้โหดวงจันทร์ก็สวย <coughs> เรามาเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ Star Wars แล้วต้องสู้ครับ ทุบได้ไหมเนี่ย ของฟ้ามืดจัดซอมบี้มึงจะเกิดไหม อ๋อ สว่างแล้วนะฮะ โอ้ย มันต้องให้หาคีย์อะไรเปล่ามาเปิดประตู บ้านไหนนั่นน่ะโอ้ยไปชมหน่อยดิ แหม <coughs> เดินผ่านไปไม่ได้สังเกตไอ้สองบ้านนี้เลย ยังมีใครมานะ คงไม่มีหรอกนะเพราะไม่ได้ยินเสียง เฮ้ย ผมเจอซ้ำตรงนึง อยากมีซัมวี่ซัมวันกุมมือฉันไม่ว่าอยู่ไหน อ๋อ เฮ้ย เสียงมาจากไหนฟะ เราอย่าออกนอกแมปกันเลย ไปกันต่อ มันเวอร์ชัน 1.3.5 แหมซอมบี้อยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว เฮ้ย guys มานี่มานี่มานี่ เวล2ละ มีทูน่าให้กระป๋องให้2กระป๋องแล้วก็น้ำ โคใช้ได้เลย อ่ะหิวแล้วเหรอ บันเดกเดี๋ยวนะแป๊บนึง language ขอปรับเป็นภาษาไทยก่อน เอ้า รอแป๊บนึงนะ ก็กูก็เงินแก bandage กับแคนแฟรงค์ bandage ผ้าพันแผล อ๋อ หรือมันจะเป็นพวกยาอะไรพวกนี้ แล้วไอ้ can Frank and bean canned Frank and bean ใช่ป่าวะ กระป๋องอะไรกับถั่วนี่แหละ เอาไว้กินข้าว ใช่ป่าวะ ปึ๊บ โอ้ย แม่ ซอมบี้ โอ้โห โอ้โห ไปไกลๆเลย ไปไกลๆทำไมมึงวิ่งเร็วจัง ติดสตันมาเหรอ โอ้ย โอเค ไม่มีแล้วนะ แต่อาจจะมีกล่องก็ได้ผม นี่ไง โอ้ยแล้วซอมบี้ทั้งชีวิต ผมคิดว่าผมคงจะไม่เจอเลยนะ เรากลับไปบ้านเก่าก่อนดีกว่า นะผมจะพังแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้โห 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 มาไกลๆ ไปไกลๆ ไปไกลๆ ไกลๆ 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 ทำไมวิ่งเร็วจังวะ เอ้ย ไม่ ไม่เกิด เออเจอกระป๋องโซดา เฮ้ยทำไมตายยากจัง กระดูกไป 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 กระดูก กระดูก เอาไป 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 ไป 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 เฮ้ย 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 โอ้วันนี้ก็ละ ไม่ทันแล้ว เรากินกัน อ๋อ จะตายแล้ว มียาอะไรบ้าง โอ้โห ตามกูมาไหม อย่า อย่าโอ้โหเต็มเต็มหน้าโอ้ย หิวหิวก่อนหิวก่อน โอ้ย ได้ผ้าพันแผลกินได้ด้วยเหรอผ้าพันแผล อ้าวกลับมาที่เดิมชิบหายแล้วโอ้โหแล้วตายแล้ว โอ้ย ไปลูกเอ้ยพายาพายเสียงคำนำนะคู่ใจเราหมดแต่เราไม่สบายใจแต่นั่งคนเดียวมันเหงาใจอยากมีเธอก็เอามาข้างกายแต่นี่แม่งก็ซ้ำมีจะตายแล้วไอ้ครับ ติดสตันอ้าวโอ้โหหิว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  โอ้ ดูข้างหลังกูดิ ผ้าพันแผลลูก ต้องหาบ้านพักให้ได้ก่อนหมดคืนนี้ เยอะเลยครั้ง เจอบ้านแล้ว เฮ้ยบ้าน เฮ้ย กระป๋องอาหารกูจะหมดแล้ว วางซอมบี้อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหไม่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  โอ้ซอมบี้เต็มเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหออกไปก่อนออกไปออกไป ให้มันได้อย่างนี้ ดูข้างบนผมนะฮะ จะตายแล้วโอ้โหโอ้โหมันเดสัตว์จริงๆมันอาจจะเดสัตว์เดสัตว์เดสัตว์ เพสัตว์หรือว่า ไม่ โอ้ไม่ ไม่ no โอเคก็ขอลาไปก่อนนะสำหรับแมป DayZ นะผมก็เล่นไม่ผ่าน no โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับ